สวัสดี สำบายดี อยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีครับพี่น้อง เที่ยงตรงครับ อยู่ลานสนามตรงข้ามปั๊ม ปตท. บ้านสามพร้าวครับพี่น้อง อำเภอเมืองอุดรธานี ทีมงานเวทีประมาณนี้ครับ วันนี้อยู่ซื่อกับแดดฮ้อนขึ้นมาบัดนี้ ว่าหันเมื่อเช้าคือเป็นฮูบเย็นๆ แน่อยู่ อากาศร้อน มีขี้ฝ้าพร้อมเด้บัดนี้ เป็นตาซังอยู่นี่พี่น้อง หลังเวทีก็มีบวกน้อยๆ สองสามบวกครับ ระวังเอาเด้อ ทีมศิลปิน ทีมแดนเซอร์ก็ได้ ย่างมาตกบัวลงนี่บ่ได้เด้ เที่ยงตรงครับพี่น้อง เวทีเรา บรรยากาศครับ บวกน้ำ บวกน้ำ เขาจะลงตัวไปเลยพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ บ่ฟ้าวปานใดดอกครับ ทีมเวทีสาวน้อยสองพี่น้อง หม่องหน้าเวทีนี่ก็พอได้อยู่ โอเคอยู่ครับ เดินนี่ครับ แต่ว่ามันมีบวกน้ำอยู่จังซั่น อันนี้ก็พอได้อยู่ครับ นี่บวกบักใหญ่หนึ่งครับ อยู่หน้าฮ้านพอดี เต้นไปเต้นมา ซ้ำเอาบุญบั้งไฟที่พี่น้องนะ ทีมงานเราครับ มาม่วนนำกันครับพี่น้อง มื้ออื่น เสนอไปตั้งแต่ 2-3 ทุ่มไปแล้วพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ปี 2 ปี 2 มิติใหม่ ใช้แรงกว่าเดิม วัดโจเราทุ่มทุนสร้างอย่างอลังการเลยพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์ปี 2 ซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวไหมพี่น้อง อยู่ติดร้านแสดงนี่แหละ ก๋วยเตี๋ยวเรืออีหล่าครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือพะนะ โอ้ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนี่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือ ทีมงานส่วนหนึ่งไปนอนอยู่พู้นอยู่วัด บ่ทันได้มาอยู่ สามคันสี่คัน ทีมลำโพง บรรยากาศตอนนี้พี่น้องครับ เป็นเน็ตผู้อื่นเป็นคือเน็ตผู้ขาบ่น้อ ถ่ายไว้แปดเก้าคลิปแล้ว โหลดอันใดก็บ่ได้ ก็จะไปเปลี่ยนโปรเปลี่ยนหยังแล้ว โอ้ สิบ่ได้ไปไส อาศัยไวไฟ เอากาแฟอเมซอนซะติหั่น ปั๊ม ปตท. โดยช่างสุขผู้ชำนาญงานครับ กำลังเร่งมือครับ บวกน้ำนี่มีอยู่อ้อมเวทีเลยเด้ ย่างมาระวังบ่ได้เด้ ตกเลยเด้ ตกทวนเลยเด้ นี่อันหนึ่งครับ บวกน้ำครับ อันนี้ก็แม่น สอน สอน สอนไปนำ สอนไปนำ หัวหน้าสั่ง
ขึ้น ป.2 เองเนาะ ป.6
สอนนักเรียน สอนนักเรียนกัน จบสูง
อันนี้จบ ม.ปลายก่อน
จบสูง จบสูง
ป.7 เอง ป.7 เองตอนนี้
ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6
ม.เตรียมอยู่
ม.6 แล้วก็เทียบเท่า
จบฤดูกาล
ทีมงานก็บ่หลายคนปานใดเด้อพี่น้อง ทีมเวทีก็อยู่ประมาณ อันนี้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณ 10 คนครับ
บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้าน
มื้อแรกออกงานมื้อแรกมีแปด อันนี้เพิ่มมาแน่แล้ว
ขอไว้ เตรียม เตรียมข้อขึ้นไป ข้อขึ้นไป
ช่างสุข
ให้แต่หลวงพ่อขึ้นอยู่นี่ก็ตายเท่าแล้วเนี่ย น้อยบ่ขึ้นจักเทื่อ
เออ เณรน้อยกับสังกะรีขึ้นได้ไหมเนาะ
ใส่ทหารไว้ โอ้ย ไม่ตาย ใส่หัว
ใส่แต่เจ้าอาวาสไหม
ใส่แต่เจ้าอาวาสขึ้นตายเท่าแล้ว
ต้มน้ำฮ้อนกันหน่อยดิ
ต้มแต่น้ำฮ้อนให้เจ้าอาวาสอยู่นี่
ต้มน้ำฮ้อนให้
ครับ แผงหลัง
แนวอื่น
แผงหลัง แผงหลังสองข้างเจ็ดชั้นครับ ตรงกลางหกชั้น พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ งานก็เรียงกันไปจัดกันไปตามลำดับเรื่อยๆ ครับ เพิ่นบ่ฟ้าวปานใดดอก เพราะว่ามันมีเวลาอยู่ครับ ว่าหั้นก็แดดแฮง เพิ่นก็ได้นั่งเซาเมื่อยอยู่คราวหนึ่ง ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายจั่งมาเบิ่งกันอีกครับพี่น้อง ตอนนี้เที่ยงพอดี เช้าถ่ายไปไว้ตอนเพิ่นลงของใหม่ๆ แล้วนี่พี่น้อง คลิปหนึ่ง แต่ว่าโหลดบ่แล้ว เฮ็ดจั่งใดก็บ่แล้ว เน็ตผู้ข้าจักว่าเป็นหยัง เปลี่ยนไอ้โปรใหม่ก็คือเก่า ช้าครับ ช่องบ่าวตุ้ยกำลังไลฟ์สดอยู่ทางพุ้น นี่แหละพี่น้อง หนองน้ำ ตรงนี้สังกะสีสิล้อมมาได้บ่ สังกะสีล้อมได้อยู่ดอก แต่ว่าคนก็ลงมาได้อยู่ เป็นขี้ตมอยู่นี่ครับ แต่ฝั่งนี้แห้งดีโพดครับพี่น้อง เป็นหินพร้อม เป็นพะลานหินแข็งดีครับฝั่งนี้ ผู้ข้าย่างไปอาศัยเน็ตกาแฟนกแก้วจักคราวกันหา เพิ่นมีไวไฟไปลอยของไวไฟเพิ่น พอได้โหลดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ช้าไหมพี่น้อง สัญญาณไหม บ่เข้าใจก็คือกันว่ามันเป็นนำหยังครับ ช้าอีหลี ขอบคุณพี่น้อง ช่วงบ่ายยังเบิ่งกันอีกครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวไปเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย กู๊ดกู๊ด